อรุณสวัสดิ์ยามเช้าดียามสวยๆพี่น้อง <laughs> อุ๊ยผู้ใดมา ว้าย พี่น้องประเด็นเดือดประเด็นร้อนมาแล้วจ้า มาน้องมีแสบมาเข้าโรงเรียน
ข้าแสบก็ของเรียน แต่สวัสดีป้าลุงไหมลูก
ป้าจะก็แต่งตลอดทำนี่
เราจะมาผักเรื่องแล้วเพราะยังงานในนี้ก็เลย ไปแล้วมาพัก
อืม
เอาอีนาง แม่นอลีบ่
เออเฮาก็อยากคู่คือกันนี่ นี่นั่ง
แซ่บให้อาเด้อแซ่บ อาสิเรียกกันจ้าถูกกับไอ้กอน
บ่ แม่ยิ่งเฮาบ่มัก
บ่หายนะ เอ้ยมาหาใหญ่ผู้หญิง
อืม
บ่
อืม
แม่มันสิได้ผู้หญิงติ
อืม
แม่นบ่ ออกมาเจ้าหำปลาล่อจ้า
เป็นแฝดเอาลูกบักกิน
เฮาได้ลูกแฝดพุ่นบ่
โย
ใช่ลูกแฝดบ่
ก็มีนางจักเดือนเลย
เขาสามเดือนแล้วบ่จัก บ่จักว่าเจ้าของอยู่เลย
โอ้ยลูกสองลูกสามมันยังสิบ่ฮู้
อันลูกโซ่ลูกสาวก็แม่นแบบว่า
มันบนแปลกแนวใดบ่
แม่นแบบแบบ ข่อยบ่ได้เป็นเดือนมาสี่เดือนเนาะ
เออ
ก็เลยว่าโอ้
แม่ แม่
อืมบ่
สี่เดือน
เอาลูก
เคยห้ามบ่คือว่าจังได
มันยัง
แม่เอาลูกบ่
บ่
บ่เคยห้าม
อืม
อืม
บ่ได้เป็นมาก็เลยว่าโอ้บ่มันบ่มาก็เลยก็กินตลอดยาคุม
มันเด่น
เออ
นะคะ
ก็บ่ได้ตรวจ
อืม
บ่เขาบ่ได้ตรวจแต่ว่าค่ะแต่บางช่วงเกี่ยวเขามันคุมเนาะเมื่อยหั้นนะ
อืม
อันเป็นหยังเด้เขาคือเมื่อยกับไข้นำหั้นนะ
อา
ก็เลยไปตรวจเบิ่งเขาเพราะว่าไข้เลือดเหนียว หมอเขาว่านะ
อืม
เขาเรียกเขาสโลม
ขอพอตกแล้ว
เขาพันซีซีไปได้เขาสโลม
ว่าแต่
ของหมอเจ้าของเมื่อยบ่ฮู้เนาะ บาดนี้มันเจ็บนมบาดนี้นมเบ่ง
อืม
อ้าวนมมันคือเบ่งว่ะก็เลย
อืม
บ่แน่ใจนะเลยไปซื้อแนวมามา
อย่าเฮ็ดมันสิถึงนะ
มาแตดเบิ่งเพราะว่าขึ้นวู้สองขีดจะมาลอย
ขึ้น
มันตุดูผู้เดียว
ลูก ลูกเพิ่นใหญ่แล้วบ่
ก็เลย อายเบิดป้าลุงอายเบิดลูกเบิดเต้า
โอ้ยอายไผอายุก็จังนั้นเอาโลดแหละ
อา
เอาอยู่ลูกก็บ่ได้พร้อมจักคน
เขา บ่พร้อมแนวใด เขาบ่พร้อมให้เอาหรือว่า
เขาบอกพร้อมให้เอาพยานในลูกถูกเขาอะ
เออ
ถูกเสียจังไดตั้งสามเดือน
รักก็รู้
แม่มันเป็นคนแล้วได้หั้นน่ะสามเดือนนั่นน่ะ
อือ
กิน
สมมุติว่า
ฮะ
เอาออกนี่ก็เลือดนี่หลายเด้นี่
ไอกินอะไรบ่ อะไร
แม่นก็เลยว่า
เลย
ย้านเจ้าของหั้นแหล้วเมื่อย
ผัวกับ
กินมากินมัน
ผัวเยี่ยมกับ
พอมากินมา
ก็ปิ้งแล้วก็
พอมากิน
เห็นกัน
แล้ว
มา
เท่าใด
สี่สิบ
กิน
ถูก
จะอ่อนแล้วกิน
แล้วก็ยัง
สี่สี่สิบแปดแล้ว
เอาไปกิน มากินมากิน
จนอยากห้าสิบเนาะ
อืม
ปานนี้
ปล่อยไปหาก็ได้
แล้วก็ยังแข็งแรง
มากินหมดเลยกิน
สามสิบหกก่อน
เป็นบ่อันนั้นโอ้
กิน
เดี๋ยว
อะไรบ้า
คันบ่อยากได้ก็สิยากหยังวะ
โอ้ยอะไร
ก็เอาให้ของอาของอาได้เลี้ยงวะพระเจ้าถึงอยากเลี้ยงอยู่วะพระเจ้าบ่อยากเลี้ยงวะออกมาก็ให้พระเจ้าไปเลี้ยงเอาวะ
อะไร
อืม
โอ้ยเพิ่นสิไปให้ได้วะ
เจ้าเพิ่นว่าแหละ กับในออกมาเป็นคนนะบ่
เออ
ขนาดมายังคอกันเลย
ไปเลย
เออ
ลูกเฮงกระเต็กแล้ว
เบิ่งก่อนเรื่องลูก
ขนาดได้น้อยยังห่วงเลยเนี่ย
ดีแล้ว
อืม
อ่ะไปซะนี่
แม่ไปผู้หญิง
<laughs> มาแย่ง
เอา
ถ้าพัน
ต่างกันก่อน
เป็นยิ่งอยู่ดอก
บ่
แม่
เป็นอะไร
ก็จะมาเป็นยิ่งนั่น
พันให้ว่าจังได
พัน คือบักบี้เนี่ยพันมันได้เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายเนาะ
อืม
ผู้นี้น่ะพันครั้งแรกนะเขาเอามีแต่สอยแต่แรกนะมาให้อะนะ
อืมก็มันก็สิซับเนาะเอาอีเยี่ยมบักมอดโอ้ย
แม่
โมนี่เพิ่นมาผู้ชายเนาะ
อืม แต่ว่า
ชายชายยิงป่ะ
จะเป็นยิ่งอยู่หลายกลัว
วิน อืมคันผู้หญิงก็หอม
อืม
อืมพันว่าเขาเอาสินเอาผ้าแพร่เอา
ก็ดีเพิ่นก็ดีแล้ว ไปไสหินนี่นางนะแม่นะ
เอาต่างเอายังมาให้วะ
ค่ะถือแหละ
อ่ะคือจะได้จังได๋ไปโรงเรียน
อ่ะถือให้แน่
ยามมื้อเช้าให้แม่มาผาที่บ่ ตอนเพลน่ะไปกินข้าวน้ำอาตอนแรกเนี่ยเขามาหับ
อืม
อยู่ได้แต่วะ
ได้
อืม
ได้
เขาเฮียมันใหญ่เลย
บ่สิบ่ให้ฮะแม่
บ่ให้ดอกใหญ่ขึ้นมา
บ่ได้พามาส่งเด้อเด้อ
แม่
ใหญ่แล้วแหละ
บ่หายดอกมา
โอ้ยน้องจะออกมานี่เขาก็สิไปเอาแล้วแล้ว
แล้วสิไปอันสิไปปากท้องบ่บะ
แม่นขามันยังไม่
สี่เดือนตีเขาเจ้าหับ
สี่เดือนบ่
อืม ป้าบักคำ
ก็ลองไปเบิ่งมันบ่ได้ใกล้บางเทื่อเขาหับบางเทื่อก็เปลี่ยนกฎใหม่
อืม
อืมจากแรกตอนทำบักคำน่ะสี่เดือน
เออ ตั้งสามปี
ไป ไปสองเดือนนะเขาเจ้าก็หับ
กะบ่ฮู้ว่ากะจักเดือนหักกะเอา กะเอาว่าจะเข้าสามเดือนแล้วว่ากะเอา
ไปเดี๋ยวนี้
จากแล้วว่าจะปันมันสิอะไรเนาะมันมันปันสี่เดือน
มันก็บ่ได้ตรงโอ้ยายยายยายลงไปลุ่มนะ
แต่ว่า มันอยู่นะจักสิอยู่ตอนจักเดือน
จัก แม่นจะสิอยู่ตอนนั้นก็บ่ฮู้เออคันไป
คันนั้น
ไปกวดเบิ่งจักเด้อเพิ่น
คันคันเอ็ก
เอ๊ะนำเดือน
คันอยากฮู้นะ
นำเดือนเนาะ
เราก็มีบ่อีก
นี่
นี่
เออ
คือนางเวิร์กมาก็ได้หาเดือน
ผู้หญิงผู้ชายนะ
หกเดือน บ่ทันได้รู้จักบ่จัก
เออ
สัตว์ยังหนีบไว้อยู่เลย
มันยังบ่จักเพศแล้วมันยัง
อืมมันยังเสื่อง
แม่
น้อยกว่า
มันแคมเนี่ยสี่เดือนปลายก็ฮู้แหละ
ถูมันเปิด
หำโลด
เออถูมันเปิดเนาะ
แม่นี่บ่เชื่อแหล้ว
ได้ นะ
เออ
หาเดือนไปไหม
นั่นได้
อันนั้นมันยังหนีบไว้อยู่ว่าจังมันเห็นบ่ค่ะเห็นแต่ฟ้าตีน
นั่นได้
สี่เดือนทำเป็นสี่เดือนปลายฮู้โลด
มันคือแว่ อยู่สั่นหน่อยนะ
เอา อะ
บ่ได้เสื่องได้บ่นี่ได้อายเฮ้ย
คิวตู้
อืม
มันถือว่าได้ลูก ดีใจนำน้องแสบจ้าสิได้น้องผู้หญิง
แม่น
ไม่เป็นได้ผู้หญิงเสมอ
ในผู้หญิง
โอ้ยได้ผู้หญิงก็บ่เอาข้อยก็สิเอาคือกันแล้วแสบเว้ย
เขาเอา ตาดาวผู้ชาย
ไอ้แสบใหญ่แล้วเอาน้องได้สบาย
เร็วผู้ชายนี่แหละ
เจ้าผู้ชาย
หาได้บ่แห้งผู้ชาย
ไม่เพื่อนกะเอาใส่
บ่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  ขาน้องเจ้าผู้หญิง
ตาตาท่านดาวหลอกไว้ห้าคน
เอาบ่ น้องเดี๋ยวนี้เนี่ยเอาไปเลี้ยงเอาไปแล้วนี่เลี้ยงใหญ่แล้วนี่เอาบ่
เออว่าจ้ะ
เอาโลด มันด่าเก่งเด้
นี่ไหน มาโลด
เออเอาไปน้ำโลด
เลี้ยงไว้บ่
ไหว
แล้วสิมีเงินซื้อให้เรากิน
มาห้ำเมื่ออยู่น้ำไม่แสบบ่ ห้ำ
เมื่อ ดุนเอาดูสิบาท
นี่ให้บ่นี่มาเก็บเงินมาให้แล้ว
สิบบาท
เห็นว่าเงิน
ดูผู้จ้างเขาเหล็กเขาขน้อย
บ่เยอะหาแซ่บ
ของเขา
ว่า ลุงมันไปเงื่อนเขียดบ่
บ่ได้ไปมันบ่ค่อยได้เลยเดี๋ยวนี้
อากาศหนาว
อืมมันบ่
อ้าวเพิ่นไปมื้อละการ ได้กับผู้ค่าย จักโตเอ้ย
ดีใจนำค่ะ ได้ลูกสิได้ลูกคนใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
กับผู้ชายว่าโตน้อยๆมัน
เป็นผู้ที่สี่
สี่
คือว่ายาก็กินตลอดบ่ป้า
ตั้งชื่อไว้แล้วบ่
กินก็ยังยังอยู่ยาเดี๋ยวนี้ค่ะ อืมบ่ทันได้เบิดซ้ำหาก็น่ะ
มันอยาก
ยาหมดคุณบ่จัก
อย่าเบิดคุณ
ย้านยาเบิดคุณบ่จัก
มันสักมันอยากมาเกิดเท่านั้นแหละ
เออ
ยาเบิดคุณยาเบิดหยังแหละมันแบบมันแบบบ่ได้ตั้งใจเลยหั้นนะแบบบ่รู้เรื่อง
อืม มันมัน ว่าเขาอยากมาเกิดเขากันว่ากินอยู่มันอยากลอยเห็นบ่หลายคนมันผ่านร้ายนะ
อืมแบบ
ดีแมว
แบบจะว่าเจ้าของไขครั้งแรกหั้นยังว่านะบ่ได้จักว่าเจ้าของอยู่ไม่
อืมมันเมื่อยบ่
ไปโดดน้ำเอาไปเลยเลย
เมื่อยหั้นนะแบบ คงบ่เคยขายจักเทื่อเนาะ
ไม่เป็นโดด
อันแบบแบบนะ
ไม่
ร่างกายเจ้าของ
ในนี่
เหมือนใครเมื่อยนี่ยังธรรมดาอยู่ได้ขัดเจ็บนมนี่ยาแล้วได้จ้ะ
อ่อนแอ
อืม
ท้องโลด
แม่นแล้วได้จ้ะ
แบบเจ็บนมแล้วอ่ะประจำเดือนสิมาแล้วอ่ะ
อืม เจ็บนม
เดี๋ยวก็โอ้
นมดำ แม่นนั่นน่ะพี่
แบบมาตกใจค่ะโอ้ยนอนบ่บ่หลับนั่งอะไรอาทิตย์
ใช่ จังมาขีดเราเลย
มาคิดแล้วเจ้าของกับ
ตานตู
ลูกใหญ่เนี่ยเนาะเพราะว่ามันยังสิมามาเป็นภาระอีกหั้นนะ
อืม
อืม
ก็เลยโอ้ยสิจะได้เนาะ
วันนี้บักแสบเอาน้องได้ นะแสบ
หัวเอามันหันกันนะ
อืม
จักปีแล้วเกาะผู้นี้น่ะ เจ็ด
เจ็ดปีได้เดือนสองนี่ผู้ที่เจ็ด
อืม
เจ็ดเต็ม หกปีปลาย
เจ็ดปีน้องห่วง
เดือมันจะ
โอ้ ข้อยน่ะสิบเอ็ดปี สิบสองปีพู้น อีอ้วนเกิดกะ
มาค่ะอย่าดื้อเลยพ่อลูก
จังหน่อยจะว่าปลาลุงจะว่าเฒ่าแล้วก็ยังเอา
ไปสิอันนั้นเนาะ
ไผสิไปอันนั้นได้เนาะ
ถ้าแม่น
อื้อ
เฒ่าก็ยังเอาลูกมันจำเป็นนี่แหละเนาะ
การ อืม มันลอยเห็นจังนั้น
อืมจำเป็น
มันอยากมาเกิดนำหั้นน่ะ แต่ว่าคนค้ำคนคูณบ่จัก
จังก็ถือเม็ดที่เขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็ผสมลูกใส่
เออ
ยาคุมก็ได้ มันก็เลยมาเกิด
ไว้เลยเนาะแนวนี้เนาะ แม่นไทยป้า
มันลง มาพาลูกมาโรงเรียนพี่น้อง แล้วก็สิไปฝากท้องเลย
ไปบ่เข้าอีกบี้
อันนี้
ไปส่องเบิ่งสวนก่อนหน่อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่า อ้าว อีแม่ยังบ่ได้ลงมาติ แล้วเขาเปิดน้ำเปิดหยังใส่เต็มหรือยัง ดีใจกับแม่น้องมอสหลายๆนะคะ ได้น้องเพิ่มนะคะ อืม คันสิบ่อยากได้ก็เขาก็มาเกิดนำ เฮ็ดแนวใดซั้นเนาะ อื้อ เลาก็ได้ ก็เลยจำเป็นนั่นแหละ มาพี่น้องเข้าสวนหน่อยหนึ่ง อ้าว ไปไสเบิดเลย เด็กๆก็ได้ อันนี้ถั่วดินกำลังเริ่มเกิด ผักบัวก็กำลังงาม กำลังงามผักบัวก็ได้พี่น้องเอ้ย สี่นาน นานเฮาอีแม่ปลูก อ้าวอีแม่บ่ได้ปลูกติตัวนี้ตัวกลางนี่ อ้าวคิดว่าอีแม่ปลูกซะดอก อันนี้ของสาวเอื้อย สวนมัน หมักแตง ป๊าดงาออกหลายขนาดนี้บ่ หมักแตงสี่หมักถั่วสี่ อันนี้ก็จะเป็นหมักถั่ว ทางนี้ก็แม่น แล้วก็มะข้าวโพดไปเบิ่งก่อน สูน้ำยังบ่เต็มเบิดบ่ ละสองในสองใน เป็นจุดเป็นจุดจุดละสองละสามพี่น้อง ปลูกเรียงเรียงกัน เริ่มออกแล้วข้าวโพดก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ น้องก๊อตไปเข้าโรงเรียนมันนี้ก็เลยบ่ได้มา อ้าวแม่ปลูกนี่เกิดบ่ได้เนาะ นะออกบ่เลย เอาเพิ่นปลูกแนวใดวะตัวนี้ ซุมนี้เราปลูกแนวใดวะ ตัวหนูปลูกมันสิบ่ไปครัวไปซ้ายติ หือ นี่ แล้วปลูกข้างในหนูปลูกข้างในพี่ เออ ไม่เป็นไร โอเคเก็บบรรยากาศสำนี้พี่น้องเอ้ย ชมสวน ก็ดีใจกับแม่น้องมอสนั่นแหละ ได้น้องเพิ่มอาจจะเป็นผู้หญิงว่าฉันต้องรอเบิ่งผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ มัน ติดไปเลยได้มันก็ได้ หลายคู่ปีนี้ปลูกมันหลายอันนี้ได้ หมักอื้อหมักถั่ว ฟักทองนี่ตัวนี้ ฟักทอง มันสิลามเครือไปแถวๆนี้แหละ ซุมนี้ก็ติดแล้วมันก็ได้ อันนี้เอามาแต่ หน้าสร้างไฟสร้างโซลาร์เซลล์เนาะ สองคู่ อันนี้ก็แม่นบ่ ตัวนี้น้ำ ตัวนั้นเอามาแต่ มาแต่ไสวะ เพิ่นว่าสั่นบ่ เพิ่นยังกิโก้บ่ สะแม่นตัวนั้นเอามาแต่สวน ยอมเฮ็ดหยัง ขุดคุมหยังอยู่นี่ หมักพริกบ่วะเราสิลงหมักพริกบ่วะต้องรอเบิ่งว่าสิลงหยังพี่น้อง โอเคเก็บบรรยากาศซะนี้พี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ